ครับ อ่า วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับซิมนะครับที่ผมบอกมานะครับ นั่นก็คือซิมเทพนะครับ ก็คือวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับซิมเทพกันเลยนะครับ บางทีมีท่านผู้ชมสงสัยนะ ว่าซิมเทพซิมเทพเนี่ย เดือนละสองร้อยบาทนะ เดือนละสองร้อยบาทนะครับว่ามันมันมีดีอะไรบ้างนะ ที่ผมบอกมานะครับ ก็คือมาดูอันนี้กันเลยนะครับ อันนี้มันจะเป็นซิมเทพนะที่ผมบอกมานะครับ จะเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ความเร็ว ยี่สิบ กิกนะ เน็ตเร็ว สี่ เมกนะครับ อันเนี้ย สี่ เมกนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ กิกกันเลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เขาบอกว่ารับสิทธิ์นำนาน หก เดือนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่ผมบอกมานะครับ แพ็กเกจซิมเนี่ยก็ เอ่อ ซิมเทพ หก เดือนเนี่ยนะครับ จ่ายเพียงครั้งเดียวเนี่ยไม่ต้องจ่ายรายเดือนนะ อ่า ระยะเวลาการใช้งานนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หก เดือนนะ ความ ความแรงเน็ตเนี่ย สี่ เมกนะ สี่ เมกเต็ม speed กันเลยนะครับ แล้วก็ปริมาณเน็ตนะครับ ยี่สิบ กิกต่อเดือนนะครับ ทุกเดือนกันเลยนะครับ โทรในเครือข่ายเนี่ย หนึ่งเดือน เอ้ย โทรในเครือข่ายนาทีละ หนึ่ง บาทนะครับ โทรนอกเครือข่ายนะครับ นาทีละ หนึ่ง บาทนะครับ True ไอ ดี ก็ฟรี True Wi-Fi ก็ฟรีนะครับ ดู ดูอะไรได้บ้างนะครับ จะดูรับชมหนังซีรีส์เพลงกีฬา คมชัดแบบ เอช ดี ไม่อั้นนะครับ อ่ะ แล้ว แล้วทีนี้นะครับ กดรหัส Wi-Fi กดอะไรนะครับ กดดอกจัน แปดเจ็ดหนึ่ง ดอกจันสี่นะครับ ถ้าคุณมีแพ็กเกจตัวเนี้ยนะครับ ถ้า ถ้าคุณใช้อินเทอร์เน็ตตัวเนี้ยนะครับ ถ้าใครใช้ซิมตัวเนี้ยมันก็จะมีประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคปะ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ คลังรีวิวนะครับ รีวิวนะครับ เนี่ยครับ ที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับ มันจะได้รับ เอส เอ็ม เอส นี้มานะครับ แล้วก็เขาบอกว่าแพ็กเกจเน็ตเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นะครับ แล้วก็อันเนี้ยคุณได้รับแพ็กเกจเน็ต สี่ เมก ยี่สิบ กิก สามสิบ วันใช้งานได้ถึงเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ พอแกะซิมก็ใช้ได้เลยนะครับ ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็ใช้ใส่ได้เลย มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคปะ ผมเนี่ย ย้ายมาใช้เครือข่าย TrueMove H ตั้งตั้งแต่ปี
แล้วศาลได้ตัดสิน
เอ่อเดือนมีนาแล้วนะครับ ตั้งแต่
หนูขอให้
ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ผมก็ใช้เครือข่าย TrueMove H นี่แหละ นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย
ทุกวันนี้
นะครับ โอเคครับ
ใช้ชีวิต
คลิปนี้ก็
ไม่มีความสุขคือเอา
จะมาพูดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
คือประหารเขาเลยดีกว่า